เดี๋ยวเรามารีวิวร้านข้าวเมื่อวานเรามาทานอร่อยนะฮะเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ แบบร้านเล็กๆร้านเล็กๆนะครับเป็นอาหารตามสั่งแต่เขาจัด กับข้าวในจานความสะอาดรสชาติโอเคเลยเมื่อวานเรามารอบแล้ว เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ พี่เอเดินไปแล้ว โอเคเราก็ มาทานข้าว โอ้ นอนกันเต็มเลยนะครับ เพื่อนๆ เมื่อวานเรา มาทานนะฮะ10 กว่าคน นี่ ร้านอาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่อง สวยงามนี่เราเข้ามาข้างในเราก็เห็นแล้วบรรยากาศของเจ้าของก็สวยขนาดไหน โอเค นี่เห็นไหม สวยงามสวยงามอ่ะ โอ้เจ้าของก็ทำได้สวยงาม นี่มีซุ้มนั่ง เขาก็จัดได้สวย ซุ้ม จุดล้างมือเป๊ะสั่งอะไร
ผมสั่งไปสองอย่างกะเพราเนื้อไข่ดาวข้าวผัดปลากระป๋อง
โอเคโอเค เป็นข้าวราดเรากลับเนาะ
พี่สั่งเอานะ
เอาเป็นกลับเหรอเมื่อไหร่
ไม่ใช่ผมราดข้าวไปเลย
ไม่เป็นไรเฮีย ฝนตกเฮียก็เลย เอ้ยเราสั่งข้าวเมื่อวานเรามาแล้วอร่อย นึกไม่ออกเป็นอะไรเดีย เอาขอเป็น
ครับสั่งได้เลยครับ
กะเพรากุ้งปลาหมึกมีไหมจ๊ะ
มีแต่กุ้งอะค่ะ
เอากุ้งก็ได้เฮีย
กุ้งอย่างเดียวนะคะ
นี่แม่ค้า เมื่อวานเรามาทานแล้วอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
เรารีวิวร้านแม่ค้าให้เพื่อนๆดูหน่อยผมมีช่อง YouTube อยู่
ค่ะ
โอ้ร้านเล็กๆพริกขี้หนูอร่อย ชื่อร้านอ่ะมีไหม
ครัว Friend's House ค่ะ
ครัวอะไรนะฮะ
Friend's House ค่ะ
ครัว Friend's House โอเคเพื่อนๆมานครนายกแวะมาเลย
ค่ะ ขอบคุณมาก
นี่พี่ก็สะอาดมากเลยนะไอ้ตรงครัวเขาเห็นไหม ขอชมครัวหน่อยนะพี่นะโอ
ค่ะเชิญเลย้ค่ะ
ผมมีช่องอยู่พี่ก็จัดได้สวยนะ
ค่ะ
โอ้ความสะอาดนี่เต็มร้อยเต็มร้อยเชิญครับพี่เชิญ
ค่ะ
โอ้เราชอบพี่เขาจัด ไอ้ซุ้มนั่งทานข้าวดูต้นไม้ได้สวยงาม มีช่อง YouTube อยู่เฮียเดี๋ยวโฆษณาร้านให้ชื่อ
อ๋อ
อีกทีหนึ่งร้าน
ครัว Friend's House ครับ
ครัว Friend's House สวยงามสวยงาม
ครับ เมื่อก่อนมีกาแฟครับตอนนี้กาแฟปิดปรับปรุงชั่วคราวอยู่
เดิมนี่เฮียขายกาแฟเหรออ๋อ โอเค ปรับปรุงปรับปรุงปรับปรุง
แล้วก็มี shop ที่น้องเขาสอน รับสอนภาษาจีน
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ
ก็เป็นอาจารย์สอนภาษาจีน
้ โอ้
แต่ว่ายังเปิดไม่ได้เต็มรูปแบบเฟรนเฮาส์บ้านเพื่อน
อ๋อ โอเค
ครัวเฟรนเฮาส์
ครัว Friend's House บ้านเพื่อนโอเค
ครับ
นี่ต้นอะไรเฮียเนี่ย
อันนี้กระท้อนครับใบร่วง
โอ้โหนี่กระท้อนยักษ์กระท้อนยักษ์โอ้โหนี่ใหญ่จริง
เมื่อเช้าก็จัดร้านไปเรียบร้อยฝนตกก็เก็บไปตุงนางเลย
ๆใช่เฮียใช่ใช่ ก็วันนี้เรามา Friend's House ของเฮียเขา
ครับ Friend's House
จัดจานได้สวยรสชาติอร่อยรสชาติอร่อยจัดจานได้สวย
ตรงนี้ป้ายยังไม่
เป็นร้าน ที่อยู่ในซอยนิดนึงเข้ามาในข้างในร้าน Friend's House ครัว Friend's House โอ้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนชมต้นไม้เฮียก็จัดสวยๆนะ ใครรู้จักบ้างเออ เอาเมื่อกี้สั่ง กะเพรา รวมมิตรนะเฮียเอาไก่เจียวโปะหน้า ไก่เจียวโปะหน้าเลยครับโอเค สวยงามสวยงาม Friend's House Friend's House นี่บรรยากาศก็สวยงาม ครัว Friend's House นี่ไงป้ายของเฮียเขา ครัว Friend's House โอเค เฮียก็ โอเค สวยงามสวยงาม อ๋อเมื่อก่อนเฮียก็ขายกาแฟ อ่ะ สวยงาม นี่ ดูต้นไม้ นะ ต้นมงต้นไม้นี่ โอ้โหสวยงามสวยงาม โอ้ ครัว Friend's House โอเค พี่ก็นั่งทำงานอยู่โอ้โหอ่ะ สวยงามสวยงาม <coughs> โอเค จุดซุ้มน้ำ เมนูก็เยอะเนี่ยนี่ครับเมนูของเฮียก็เยอะแยะเลยราคา ครัว Friend's House ผมชอบบรรยากาศนะเมื่อวานเรามารอบแล้ว <coughs> จัดร้านได้ แบบ ธรรมชาติ ต้น เผื่อเพื่อนๆชอบไอ้บอนนะของเฮียก็มีใครรู้จักบ้างไม่รู้เนี่ย พันธุ์อะไรบ้าง อ่ะ เอออ่ะ คนชอบแบบธรรมชาติ สวยงามสวยงาม นี่ อยู่ตามโคนต้นไม้ สวยสวย เจ้านกนี่มันไม่บินเลยเนี่ย เราเดินไปมันก็เดิน ไม่รู้พันธุ์ไม่รู้เขาเรียกอะไร ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยสวยงามอ่ะ เนี่ย เพื่อนๆรู้จักไหมเนี่ย นี่ กล้วยไม้ ต้นอะไรอ่ะ ใครรู้จักบ้าง บอนเหรอ สวย โอเค ฝนตกเมื่อกี้เฮียก็บอกว่า โอเค โคนมัน สวยนะ
ครับครับบ้านสวนคุณยายรีสอร์ทหรือเปล่าครับ พักห้องสองกับห้องสามนะครับห้องที่อยู่ตรงที่เข้าไปด้านในอะครับ ที่มีรถสีขาวจอดกับคอนเทนเนอร์อยู่ครับ ครับ อ๋อ อ๋อราคามันเป็นไปตามระบบอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับ ของมืออาชีพนะฮะ ร้อยกว่านะเพราะพี่เป็นกุ้งไง พี่ ลมลื่นดีจริง